ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐธิดาผู้นิยมนะคะ ชื่อเล่นชื่อมายมินนะคะอ่าถ้าที่บ้านจะเรียก DJ.momine นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นใน Talk Talk ที่รู้จักกันก็คือจะเป็นหมูมินนะคะอ่าตอนนี้อายุ ยี่สิบ จะเข้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะอาอ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ ก็คือจะเต็ม ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ เพื่ออ่าปกติแล้วอะค่ะ ก็คือถ้าที่บ้านก็คือจะเป็นคนเชียงใหม่นะคะ พูดเหนือได้บ้างนิดหน่อย ถ้าเป็นสิ่งที่ชอบก็คือจะชอบพูดคุยกับคนนะคะ ชอบในส่วนของฟังเพลง แล้วก็ทำกิจกรรมถ่ายรูปนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าสิ่งที่ไม่ชอบก็คือจะไม่ชอบเล่นเกมเนาะ วันนี้ไม่ชอบเล่นเกมก็คือจะไม่มีเกมอะไรเลยอยู่ในเครื่องนะคะ ถ้าถามว่าถ้าในส่วนที่ว่าทำไมถึงอยากมาเป็นดีเจเนาะ ก็คือหนึ่งคืออยาก entertain คน สองอยากได้เพื่อนเพิ่มค่ะ ตอนนี้ สามก็คืออยากมีส่วนร่วมในการจัดรายการของ Talk Talk นะคะ แล้วก็ในส่วนของการที่เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ เพราะว่าบางทีเรานั่งดู Talk Talk อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากเป็นจุด อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่เราสามารถที่จะมาเป็น entertain มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Talk Talk นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวก็ความสามารถพิเศษเนาะ ก็คือเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เก่งนะคะ แต่ว่าก็พอร้องได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาขอนิดนึงกับเพลงคนทางนั้นนะคะ ก็เอาท่อนฮุกเลยเนาะ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน มันยังเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาว ก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝัน หากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนที่ฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉันได้พบเธอ ค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ หวังว่าจะได้เป็นดีเจของ Talk Talk นะคะ สวัสดีค่ะ